กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมมาอยู่ผมนะเกมใหม่มาแล้วนะก็ตัวละครต้องเปิดตัวละครจะเจอตัวละครน่ารักเนาะช่วงแรกก็แจกแค่นิดนิดหน่อยนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดไปดูได้นะที่เว็บไซต์หลักเราแล้วก็รายละเอียดเพจเว็บไซต์ตามนี้นะแล้วก็ฝากแพ็กจูนี่ด้วยนะรับเติมทุกแพ็คเลยนะครับ บอกแอดมินด้วยแล้วว่ามีแพ็คเด้งแพ็คไหนก็จะได้จัดสรรปันส่วนถูกนะได้จัดคิวให้ถูกนะครับผม ยังไงก็ถ้าบางครั้งมันช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะแต่ถ้าบอกมาจากช่องผมก็จะเร็วขึ้นนะเพราะผมเป็น partner โดยตรงเนาะก็ มีเยอะแยะมากมายนะทุกแพ็คนะรับเติมหมดทักมาเลยลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะ เชียร์นี่นะซีซั่นใหม่ก็จะมาแล้วไปลุยก่อนนะ ตัวละครมีเยอะนะครับ แต่ช่วงแรกก็จะเป็นเหมือนไอ้นี่เลยครับ Counter Strike นะ เออจะมีเกตมานาลงได้เท่าไหร่นี่ยานเราจะเป็นยานกล็อกก๊อกแก๊กอยู่นะฮะ เป็นงาน store นอกเกาหลีนะผมเนาะ นี่ก็รอเกตมานามันวิ่งนะผมแล้วก็ จะเอาใครลงไปผมก็จะเอาตัว น่ารักน่ารักลงก่อนนะ ไม่รู้เก่งไหม <laughs> เออไอหุ่นยนต์กากาไม่เอาลงนะผม นี่ก็จะเป็นเหมือนท่าไม่ตายนะนี่ เดินไป ใช้ท่าไม่ตายเนี่ยอันนี้อะไรวะ อ๋อยิงระเบิดนะครับ อันนี้ท่าไม่ตายผู้หญิง โชว์เขาให้เนี่ย เอาคนลงไปเพิ่มดีกว่า แต่เรายังไม่ตายนะเราดูได้เนี่ยเลื่อนได้นะครับ อ๋อตัวยังไม่มีนะ จะใช้ท่าไม่ตายก็ได้หรือจะใช้จะเอาทหารลงมาช่วยก็ได้นะครับ ใช้ท่าไม่ตายไปชัวเขาให้ ระเบิดใส่ไปอีกปุ้งนะยานยิงเข้าไป เนี่ยมันจะเป็นแบบ Counter Strike เลยครับผม เรียบร้อยง่ายไหม เอาลงไม่กี่ตัวไม่ต้องเดินเยอะ เพราะเราเอาไหวอยู่ไงแล้วก็ใช้แท skill เอาอย่างเดียวเนาะ นี่ก็จะมีภาษาอังกฤษกำกับด้วยนะก็ไม่ได้ยาก แล้วก็กดตรงนี้นะ เมนูจะมีภาษาอังกฤษด้วย เอาละครับ stage สองนะผม ไม่รู้ถึงตอนไหนจะให้เปิดกระชานะ อันนี้ก็จัดเอาทหารลงไปนะฮะ ได้ตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่ง สาวน้อยผมยาวสายธนูนะฮะ มาแนะนำเอาตัวนี้เดินตัวแรก อ่าต่อไปแล้วก็ธนูเนาะ น้องคนนี้ตัวใหม่ บรรยากาศเกมประมาณนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วจะไม่พลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็ได้เล่นกัน ชอบไม่ชอบก็ โหลดไม่ชอบก็เดี๋ยวรอเกมต่อไปนะ ไม่ยาก ยิงบอมก่อนเลยครับนี่ฮะ ตัวเดียวน่าจะไหวมั้งเนี่ยเอาอันนี้ใส่ทำไม่ตาย ธนู <laughs> เบลเชีย มี cooldown skill ด้วยนะฮะนี่ เราก็เอายักษ์มาสักตัวหนึ่งนะ จะเป็นการวางแผนไปด้วยนะว่าจะเอาตัวไหนลงใช้อะไรนะ cooldown มาแล้วใช้ต่อนะผม โชว์เขาให้ระเบิดแตก <laughs> ไม่ต้องลงเยอะครับรอใช้ skill อย่างเดียว ถ้าไม่ไหวค่อยลง นี่ฮะอันนี้ปรับแต่งยาเราแล้วนะผม อ่าอัพด้วยชิปเนี่ยมันจะมีชิปให้อัพ นี่วันแรกแจกไปแล้วครับห้าใบนะฮะ ใบกระชาหรือเปล่าอันนี้ก็แจก login นะฮะ ก็ถือว่าทำดีนะเล่นสเปคเล็กๆแต่เพลินๆนะอันนี้อะไรวะรับได้ไหมเนี่ย เนี่ย mission รับได้อันนี้ไดอารี่ นะ มันจะมีภาษาอังกฤษกำกับเนี่ย อันนี้อะไรวะแจกป่ะ ห้าสิบเพชรครับผมโอ้โห ไอ้เหี้ยแจกโคตรน้อย อันนี้ก็เป็นร้านค้าต่างๆนะครับผม อันนี้แหละเป็นใบกระชา มีฟรีไหมนี่มีมีดูโฆษณาด้วยนะครับ ใบกระชาแพงมากนะ เดี๋ยวไปดูก่อนเปิดกระชาตรงไหนเนี่ย Start Battle นี่กระชานะ อันนี้จะเป็นตู้เหล็กของมันอยู่ใช่ไหม เออเอาตู้ไหนวะของเรา เราจะเป็นตู้นี้ฮะนี่ น้องผมยาวสีขาวเท่จัด ดาบสไลเซ่จัดเลยนะผมเดี๋ยว เปิดทีละใบก่อน ไม่มีงบเนี่ย เลื่อนขึ้นด้วย เฮ้ย ได้ตัวสองดาวนะ เฮ้ยสีแดงๆครับผมเฮ้ยอย่าบอกนะเปิดทีละใบมา เฮ้ย ชิบหายมาจริงด้วยใบทีละใบ เอส เอส อาร์ มาหน้าตู้เลย ดูอย่างแรง โอ้โห เอส อาร์ มาครับผม skip บ้างนะฮะ อันนี้อันหนึ่ง skip บ้าง โอ้โห ไม่ได้แล้ว โอ้โหยังโชคดีนะผมได้นะสามดาว หน้าตู้ด้วย นี่ ตัว limited ไม่ไม่ติดหรอกครับ หน้าตู้เฉย ไม่ต้องเติมครับ ลุยเลย เฮ้ย มันจัดทีมลงได้นี่หว่าลืมไป จัดลงตอนไหนวะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยไปดูนะ ผมจำไม่ได้มันจัดตรงไหนวะ นี่เหรอ ใช่ป่าวะ ลืมแฮะ เดี๋ยวลองเข้าฉากดูว่าแล้วค่อยจัดใหม่ นี่ไงตรงเนี้ยเนาะ อ๋อได้คนเดียวตรงนี้ อันนี้เอาเอาออกไงวะ <laughs> อ๋อนี่ไง โลไม่ต้องละนี่เลยครับ จัดตามนี้เลยครับลุย เปิดทีละใบลองลุ้นดูนะฮะถ้าได้ เอส อาร์ ก็เล่นเลยนะครับ ผมจอตัวนี้ก่อน จะดูที่มันเก่งแค่ไหนน่าจะเป็นเวทนะ ชิบหายแล้วไม่มีแท้งด้วย โอ้โหโจมมาถึงก็โจมตีแรงเลยครับ นี่เอาแค่สองตัวนี้พอนะครับ โอ้แรงมากนะฮะ แต่จริงๆจะได้นานไหม ดูถ้าไม่ตายนะครับผม มังกรหิมะน้ำแข็งตึมนะครับโอ้โห โอ้โชคดีเหลือเกินเกมนี้ นี่ก็ ประมาณนี้รอคูลดาวน์แล้วก็เอาน้องคนนี้ลงมาสักหน่อยนะ บรรยากาศเกมนี้สวยเลยนะ เหมือนพวก คิคุอาโดเนะเล่นเลย โอ้โห ไอตัวนี้ไม่มาเลยครับตายซะแล้วเนี่ยมันแรงครับตัวนี้ โคตรแรงเลย ไปต่อเลยครับผม แต่ว่าเราต้องเอาตัวนี้ลงก่อน เดี๋ยวเอาน้อง ในฝันนี้ลงไปไปด้วยเนาะ ชุดอย่างอยู่ในแดนฝันนะ ฉลองซานต้าลงไป <coughs> ยิงปืนช่วยมัน อ๋อปลานี่นะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวรอเอาไอ้นี่เอาลงนะผม ของแท้งานดีมาแล้ว ยิง เดี๋ยวอนาคตจะมีอัพยานู่นนี่นั่นเลยครับผมว่านะ ไปดูท่าไม่ตายมาดิ อ๋อมันฮิว โอ้ผมได้ครบเครื่องนี่หว่าได้ฮิวด้วย สุดยอดนางแขก เออฟุกได้ซะด้วยนะ นี่คูณสองได้แล้ว คูณสามได้ด้วย ยิ่งมันไปใหญ่ตอนนี้ ออโต้เลยครับ โอ้ก็สนุกดีนะ ผมได้ตัวดีด้วยนะ ก็มาลองเล่นดูนะ ชอบไม่ชอบมีคูณสามด้วยจะได้ไม่ช้า เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม